ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับแฟนๆของไนน์ตี้ไนน์กูรูนะครับช่วงเจ็ดประจันบานนะฮะวันนี้หลี่หมิงก็ได้รับเกียรติอีกแล้วนะครับ มาร่วมแสดงทัศนะนะครับในฟุตบอล เอ็กซ์ เอฟ เอ ครับนะครับวันนี้อาร์เซนอลเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเจอ บี บี นะครับตอนนี้เนี่ยคนไม่นิยมละเพราะมาเล่น iPhone กันหมดแล้วนะครับตามฟอร์มแล้วเนี่ยนี่ก็ต้องไอ้ปืนใหญ่เพราะว่าเป็นทีมที่เริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็ประมาณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเป็นถ้วยเดียวที่ คุณอาพจน์เวนเกอร์หวังไว้นะครับรีมิงชอบนะฮะเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยระบบทีมเวิร์กดีมากแล้วก็มี ที โอ วอลคอตนะวันนี้เนี่ยถ้าไม่เสียประตูง่ายๆนะแล้วก็ยิงประตูได้เนี่ยชนะแน่นอนเลยโอ้โหไม่น่าบุกทัศนะที่เด็ดเลยนะครับวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยแบบมีบ้านเนี่ยให้ขายเลยนะฮะส่วนมีรถเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีรถมาทำงานนะครับบ้านนี้มานอนอสมทก็ได้เหมือนเจนูนานะครับ
สวัสดีครับผมมะเมานะครับทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์นะครับฟุตบอล เอฟ เอ ครับ เสาร์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับแบล็กเบิร์นชั่วโมงนี้อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์ปัญหาเยอะมากนะครับผลงานในลีกก็ไม่ดีนะครับลุ้นหนึ่งในสี่ก็คงจะลำบาก เพราะฉะนั้นในบอลถ้วยเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนเวนเกอร์ต้องตั้งใจแล้วก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นเต็มชุดนะครับลูคัสโพโดสกี้นะครับแล้วก็ผู้เล่นอย่างมิเคลอาร์เตต้าถ้าหายเจ็บเนี่ยน่าจะได้ลงสนามส่วนแบล็กเบิร์นเนี่ยผมดูว่าปีนี้ผลงานไม่ดีน่าจะ ใช้ชุดสำรองมากกว่าเพราะว่าต้องห่วงนะครับผลงานในลีกมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า เอฟ เอ คัพดีกว่าลูกทีมของอาร์เซนเวนเกอร์น่าจะชนะได้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกันอีกหนกับเจ็ดประจันบานครับซึ่งคืนวันนี้เราเลือกเอาฟุตบอล เอฟ เอ คัพ คู่ที่ถือว่าน่าสนใจที่สุดในวันนี้ก็แล้วกันครับอาร์เซนอลพบกับแบล็กเบิร์นนะครับเกมวันนี้แบล็กเบิร์นอาจจะเป็นเพียงแค่ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ขึ้นชื่อว่าถ้วย เอฟ เอ คัพนี่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามนต์ขลังก็คือการพลิกล็อกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ อาจจะมีอะไร ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นก็ได้เพราะ อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์จะต้องจัดตัวแบบ ระมัดระวังเนื่องจากว่ามีเกมที่จะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์และเมื่ออาร์เซนเวนเกอร์ไม่จัดเต็ม นั่นคือช่องทางที่ทำให้แบล็กเบิร์นมีโอกาสพลิกล็อกได้ครับ คืนนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าแน่ไม่ว่าจะใช้ตัวจริงหรือตัวสำรองแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นตัวสำรองโอกาสแบล็กเบิร์นมีถ้าเป็นตัวจริงอาร์เซนอลดีกว่าแต่จะดีกว่าไม่มากเต็มที่ผมว่าอาร์เซนอลชนะแค่ประตูเดียวจะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง แค่นั้นเองไม่มีการยิงขาดลอยแน่นอนครับ
เจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดประจันบานนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับบีแหลมสิงห์นะครับวันนี้เราจะมาประจันบานกันในวันเสาร์ครับซึ่งเป็นการประจันบานในเกม เอฟ เอ ครับ รอบนี้นะฮะลึกเข้ามาแล้วครับรอบ สิบหก ทีมนะฮะหรือว่ารอบที่ห้าจะเป็นการเจอกันระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส จากเดอะชปชนะฮะพูดถึงชปชแล้วเนี่ยบัชักเฉียวกันนะ <laughs> แบล็กเบิร์นเนี่ยถ้าเฮนนิงเบิร์กอยู่นะฮะจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าแกเตะไม่เคยชนะใครเลยครับเปลี่ยนโค้ชมาแล้วแต่การมาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยมันคนละเรื่องครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะฮะถ้าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ยิงทิ้งยิงขว้างไม่ยิงเลอะยิงเถอะกันไปเองนะครับโอลิวิเย่ชีรูเนี่ยแหละครับน่าจะทำประตูชี้ชัยให้กับทีมได้และน่าจะต้องชนะด้วยสกอร์ three one and again three one.
สวัสดีครับรายการนายที่นายกูรูนะครับในช่วงเจ็ดประจันบานนะครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับแมวสมยศเดงยวนจากจอดสนามบอลไทยนะครับวันนี้ก็ยังติดใจเรื่องราวของฟุตบอลนอกสัปดาห์ที่แล้วใครที่ติดตามผมก็คงจะได้ยิ้มออกกันหมดแล้วนะครับสองวันเป๊ะๆนะครับไม่มีผิดพลาดเลยวันนี้เลยติดใจนะครับมากันอีกครั้งในวันเสาร์เป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับอาร์เซนอลตอนนี้ฟอร์มก็ถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าน่าเสียดายมาดีในช่วงหลังๆนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษที่จะลุ้นแชมป์อะไรต่างๆนี่ก็คงจะยากแล้วนะครับอย่างน้อยก็ลุ้นในแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าเขายังมีฟุตบอลถ้วยใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็ เอฟ เอ ครับที่เขาหวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ครับก็ยังมั่นใจเชื่อศักยภาพของอาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่โอวาคอร์ตอนนี้ฟอร์มถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะครับก็คิดว่าแบล็คเบิร์นโรเวอร์ ก็น่าจะสู้อาร์เซนอลลำบากเหมือนกันนะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นี้ตอนนี้ก็ถือว่า down ไปเยอะเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลจะยิงอย่างน้อยนี่สองลูกแน่นอนมั่นใจ สองศูนย์ อาร์เซนอลปืนใหญ่คว้าชัยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมแจ็คเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาอยู่กันในช่วงของเจ็ดประจันบานเหมือนเดิมนะครับแม่มาทุกสัปดาห์เลยนะ <laughs> เหมือนว่างเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเพื่อคุณผู้ชมนะฮะผมจะมาพูดถึงคู่ของเกม เอฟ เอ Cup นะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะพบกับกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับกุหลาบไฟเนี่ยเพิ่งจะตกชั้นไปนะครับส่วนอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ฟอร์มก็ต้องถือว่าน่าผิดหวังที่สุดในรอบหลายๆปีของผลงานอาร์เซนเวนเกอร์เลยนะครับแต่ว่าด้วยที่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟุตบอลถ้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เวนเกอร์จะพาทีมคว้าแชมป์อะไรติดไม้ติดมือบ้างในรอบ หกเจ็ด ปีนี้สักทีหนึ่งนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกมุมเลยนะครับด้วยทั้งตัวผู้เล่นรวมไปถึงฟอร์มการเล่นหรือว่าสปิริตของทีมแบล็คเบิร์นว่าอาจจะมาด้วยใจแต่ด้วยเกรดบอลแล้วผมก็ยังมองว่าค่อนข้างจะแตกต่างกับอาร์เซนอลพอสมควรเกมนี้ถ้าเวนเกอร์ไม่เลือกที่จะ drop นักเตะตัวหลักๆเยอะผมเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะชนะแบล็กเบิร์นได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับผมมองว่าสกอร์ สองศูนย์ น่าจะเกิดขึ้นในเกมของอาร์เซนอลกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับ
เจ็ดประจันบาน